เราว่าเราต้องไปว่ะต้องขบวนการอเวนเจอร์และ Friendship is Magic เรามาด้วยกันเราเป็นลูก้าเหมือนกันเราก็ต้องช่วยกันป้าเออถ้าเรารอดคนเดียวมันก็จะไม่รอดป้าคุณนะแล้วทำไมกูตายอ่ะโอ๊ยโอ้ ไหน Friendship is Magic ตายห่าแล้วค่ะไม่น่ารอด ตัวนี้ฉันขออนุญาตตายนะคะ Friendship is Magic ไม่มีอยู่จริงค่ะโดนพันธมิตรกบฏค่ะทุกคนช่วยด้วยโดนพันธมิตรกบฏดูมันกดขอโทษแล้วมันก็จะวิ่งออกหน้าตาเฉย หน่อยอ่ะฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V โอ้ my god วันนี้เราก็มาอยู่กับ skin พ่อหนุ่มลูก้ากับ skin B-Duck นะจ๊ะ โอ้ my god เป็น skin collab B-Duck นะจ๊ะทุกคนก็เขาก็มาขายเป็นที่เรียบร้อยเนาะคลิปที่แล้วก็รีวิวน้ำหอมไปแล้วนะจ๊ะก็คลิปนี้ก็จะมารีวิวลูก้าต่อกันเด้อ skin ก็เข้ามากันอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะทุกคนเออก็คือแบบก็คือแบบเอ้ยถ้าใครยังไม่ได้มี skin นี้เป็นสับซองก็อย่าลืมไปเติมนะจ๊ะทุกคนกับร้านพ่อมด Clever Pay เออเลิศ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  skin เข้ามาแล้วเนาะถ้าใครชอบหรือใครดูคลิปนี้ตัดสินใจอุ้ย skin ใน map ก็สวยนู่นนี่นั่นก็สวยก็อย่าลืมไปเติมซื้อกันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราไปแนะนำร้านก่อนไปดู gameplay กันดีกว่าทุกคน ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย และการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน Oh my god คลิกเลยที่ cleverpaygame dot com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม และยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งแสนไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่า หนึ่งแสน บาท Oh my god และยังมีโค้ดพิเศษจากช่องเรา CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay Oh my god ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ Oh my god
วายกับเข้าเกมมาเป็นเรียบร้อยนะคะขออนุญาต รีวิว skin ลูก้า ลูก้าระบาดค่ะทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยลูก้าระบาดคนนั้นอะทำไมไม่เป็นลูก้ากับเพื่อนไม่ได้เติมกับ Clever Pay ละสิก็เลยไม่มี skin ชายกับเพื่อนอย่าลืมไปเติมนะจ๊ะหลังจบแมตช์นี้ <laughs> ขอขายของหน่อยแล้วกัน โอเคแล้วก็เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะจ๊ะกับ map โอ้โหหมู่บ้านริมทะเลสาบเครื่องตรงนี้ก็ไม่มี ว้ายอีดอก I V I ใจ Oh my gosh หวังว่ามันจะไม่เจอโอ้โหเชื่อมกันเป็นทอดๆเลยทุกคนนะ อะไรเนาะเส้นโยง ว้าย ว้าย ผีมันอยู่แถวนี้ ว้าย สิง วับ วายช่วยด้วย ผีมันวับมาแล้วทุกคนผีมันวับมาแล้ว ผีมันวับมาแล้ว เอาไปไหนแล้ว เอา คือคือ นางวับมาแล้วนางก็ยืนนิ่งนางเล่นผีหรอ Oh my gosh นางก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะทุกคนดูสินางเล่นผีอย่างสนุกสนานอยู่หรอหรือว่าอะไร ว้ายจริงด้วยจริงด้วย นางวับใส่เราเฉยๆนางไม่ให้เราปั่นออกมา skin นาง ชุดสวยสำหรับชนะชุดสวยแต่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อยากให้ผมเลิศกว่านี้ฉันไม่ชอบผมนะหนึ่งฉันชอบสุดมากสุดดีไซน์ดีเวอร์ แปลกไปนิดนึงรู้สึกถึงนักมวยอ่ะทุกคน <laughs> จริงๆนะมีอันนี้ดำๆอ่ะที่คาดหน้าผากดำๆมาคือแบบรู้สึกถึงนักมวยคิดไปเองหรือไม่ไม่รู้ขึ้นดีกว่าอย่าลืมนะคะว่าลูก้ามีช็อต มาซับกันค่ะว้ายลูก้าสองตัวอยู่ตรงนี้ มันเอาสิ่งมันเอาสิ่ง ว้าย อุ้ยทำยังไงดีเครื่องเตรียมแล้ว ว้าย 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 โอ้ยโอ้ยกับคิดกับคิด แล้วมันทำไมมันเป็นกูเออถอดไปก่อน โอ้ยอีเจ๊ โอ้ยทำไมต้องมาเป็นกูเนี่ย เออทำไมมันเป็นกูเนี่ยเอ้ยเอ้ย เว้ยไม่โดนแกนี่นี่นี่พับไปเลยแกพับไปไม้ทุกไม้แผ่นแก แกสิ่งข้าไม่ได้แล้วค่ะข้าต้องฉีกหนีทุกคนทุกคนทุกคน หนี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 เสือปะจระเข้ นางว้าไปฝั่งไหนกันไม่รู้แหละไปฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้นว้ายนักโทษตัวปลอมล้มไปแล้วเดี๋ยวฉันมาฝั่งนี้ดีกว่าระวังนะคะอีนั่นน่ะจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเอือ ล้มสอง ว้ายเราว่าเราต้องไปว่ะต้องขบวนการอเวนเจอร์และ Friendship is Magic เรามาด้วยกันเราเป็นลูก้าเหมือนกันเราก็ต้องช่วยกันป้าเออถ้าเรารอดคนเดียวมันก็จะไม่รอดป้านะแต่ตอนนี้เพื่อนจะตายห่ากันแล้ว ว้ามาสี่แก่ว้ามาสี่ ว้ามาสี่ อืมสวย แผ่นศิลาอาถรรพ์ อุ้ย ว้าย ว้ายล้มแล้วทุกคนมาลุมมาลุมเปิดประตูมาลุมเปิดประตูว้ายยังไง ว้ายตายห่ากันหมด ว้าย ไป ไปอุ้ยลูก้าแล้วทำไมต้องเป็นฉันนะที่ตายห่าเนี่ย โอ้ ระวังนะคะลูก้า ถ้าฉันลุกขึ้นได้นะฉันจะช็อตกีแล้วฉันก็จะวิ่งออกไปเลยว้ายแรงมากทำไมคุณนาไม่อยู่ แล้วทำไมกูตายอ่ะโอ๊ยโอ้ ไหน Friendship is Magic อุ้ยนี่ดื้อดื้อสมน้ำหน้า Friendship is Magic ลีอาจจะพงพระชนกู มึงต้องวิ่งกลับมาช่วยกูเหมือนเดิมว้ายมันวาร์ปกลับมาตายห่าแล้วค่ะไม่น่ารอด <laughs> ตัวดิฉันขออนุญาตตายนะคะ Friendship is Magic ไม่มีอยู่จริงค่ะโดนโดนพันธมิตรกบฏค่ะทุกคนช่วยด้วยโดนพันธมิตรกบฏดูมันกดขอโทษแล้วมันก็จะวิ่งออกหน้าตาเฉยหน่อยอ่ะ หน่อยว่าคุณนา ฉันจะจำไว้นะนะคะพวกเธอสามตัว <laughs> ฉันจะบิกกี้ให้เขียวถ้าได้เจอกันรอบหน้าฮัลโหลทุกคนเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้ my god ทุกคนฉันไม่ยอมเลยป้าฉันโดนปงพระชนอ่ะโดนเพื่อนทิ้งอุตส่าห์เกิดมาเป็นคนรักเพื่อนแต่เพื่อนอะไรไม่รักค่ะจะลุกขึ้นมาจะช็อตจะออกได้แล้วแต่เพื่อนทิ้งก็ <laughs> อีโดกหน่อยโว้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราชนะก็พอแหละเออเออลดเกินก็คือแบบ skin ก็สวยนะทุกคนเออหนึ่ง skin ที่ชุดสวยสำหรับฉันชุดสวยแต่รู้สึกว่าผมมันดูแปลกๆไปสำหรับฉันนะเออทุกคนอาจจะชอบก็ถ้าชอบก็ซื้อนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะถ้าชอบก็ซื้อมารีวิวเป็นการตัดสินใจนะในเกมก็ skin ก็สวยตรงปกทุกอย่างเลยเนาะ skin B-Duck สอง skin ก็คือแบบเข้ากันมากเออตรงปกทุกอันเลยอันนี้ก็จะเป็น skin ที่สองที่รีวิวนะคะคลิปที่แล้วก็รีวิวน้ำหอมไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย